แบวว่าแบวอะแบวมากลูก มันต้องแบวแบบนี้ลูก
โพสอีกเรื่อยๆนะคะ จะทำอัลบั้ม
มะลิคะเมมพี่จะเต็มแล้วค่ะ
ยังไม่จุได้สองร้อยกว่าไม่เป็นไร
มะลิเร็ว
มาลี
มะลิเอาเปียตุ๊กตามาให้เร็วมา
มาลีขอบีแบวหน่อย
เออนุ้ยเป็นสาวเป็นแซ่บกันนุ้ย
มะลิมาตุ๊กตาก่อนเร็ว นี่
เออแบวแบว
โอ้ยไม่สนใจเลยอ่า
เออเป็นไงล่ะเออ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 
เออ
เออ
เออ อ้าว
ไก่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 มันไม่โอเค
ไอไอไอ
แบตจะหมดแล้ว
เรียกมาเร็วเรียกมาเอาตุ๊กตาเร็วพี่พศ
แบตมีก้อนเดียว
มะลิเร็วคุมะรออยู่ลูก
มาลี มาลีคนสวยเออแบวมากลูก
มะลิ
มาเออ